คักแล้วนะ
สวัสดีครับ
เสียเสียลูกพี่วะนะหัว คนหน้าตาดีๆแต่ว่าเป็นบ้าเป็นผัว
พามาหาพ่อค้าอีกบัดนี้มาซื้อมาเส้นซอยจุไปกินก่อน <laughs> บ่ค่อยได้ยินเลยว่าเส้น ยำแหลกวะล่ะ
รีโมทไม่ค่อยดี เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ วัยรุ่นเราจะไม่ใจร้อนกัน
ผม มาแบบบ่าย 3เลยนะผมมาตั้งแต่บ่าย 3เลยนะ เพราะว่า ไป
โอเควัยรุ่น เดี๋ยวรอสักครู่
มาบ่าย 3เลยครับกลัวไม่ได้ของดีครับ
ขาหลังขาสุดท้าย
ฮะ เนียนบ่
ใช่
เอาแบบเอาลิ้นแตะใส่กับอันเพดานปากให้มันละลายที่ยัง อันนั้นเลยเด้อ
โอ้ชอบละลายในปาก แล้วอมกับเปี้ยมันมาแมนสีเนาดิ นี่ดีๆนี่ล่ะบอกว่าเนี่ย
เอาคือคักแต่กันลามาจอดนะ ถือว่าเดี๋ยวมาอยู่นี่ถ้าเดี๋ยวไปทาน เป็นพรีเซนเตอร์ท่านสิท่านน่ะ
ว่าเป็นอย่างน้อยตีจามหอน
นี่เป็นคือคักหมดเลย
เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่มาฟัง
อันนี้ยังมันพวงนมเสียงที่ยัง พาสปอร์ต
พัสปอร์ต
เบ้าเหินมาพาสปอร์ต โอ้นี่พ่อค้ากำลังลืมให้ เฮ้ ที่เด็ดปะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะ
เนี่ยที่เด็ดมัน นี่ฮะที่เด็ด เดี๋ยววันนี้เอาแม่ทัพมาเลยครับวันนี้ ไม่ อันนั้นขาหนา
ยังจะถ่ายรูป
สิ้นสันกะมีสิ้นขาก็พอ
ไอ้ลุงเอายักษ์เครื่องรถเนี่ย
ครับ
กินผู้เดียว
โอเคครับป๋า
เอาหมองหยาบเรื่องหมองพ้อยครับ
แค่เขียวก็ละลายในปากแล้ว พ่อมาใส่
มาแต่สำนักงานที่ดิน
โอเคนะฮะ
เบิ้งหนาซะก่อนก่อนดิปาดได้เพิ่นว่าเกี่ยวดีก็ไม่หลุนนี่
กินน้ำกันประจำเราก็เรา
ครับ
ลูกค้าประจำ
สุดเท่านั้นกันเชียงนี่
โอเคนะฮะ
คือเป๊ะใช่ปะ ไก่เนี่ยกับพ่อปากที่มาจะมาเป๊ะไปก่อน
ขอให้เป๊ะ ครึ่งโลครับ มาไหนจ้าคนสวย200ไปลาบจ้าโอเคเดี๋ยวรอสักครู่
เอาปาดให้เพิ่นโลด
เสียทอบหลายข้าว
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปอยู่นี่ละ ให้มันครบ10 นาทีเนี่ยเห็นมากันได
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวไม่รู้จะฟ้าวไปไหน
200เนื้อลาบมาดิ
โอเค จะเป็นสเต็ปปั๊บ
ก็เนี่ยนอนแต่ว่า แถมอีกเบอร์
อย่าไปเล่นนะลูกตกใจนี่คำเพียง จะไปเล่นนั่นสากกระเบียง เสียทอบจากเบื้องหมองไหน
โอ้หมองละลายในปากจ้ะเนาะ
สะโพกย้อนอย่างเดียว
สะโพกยันอย่างเดียว
แม่นครับเครื่องโลครับ อันนี้ เอา
เอาให้เพิ่นให้เพิ่น
เอากันเอา ที่เรากันเห็นพ่อค้าหน้าตาดีจากสร้างสุดท้ายหมูสนิท นั่น นี่น้อยๆก็เอาน้องเจ้านี่
เอาเพิ่นซื้อพาสปอร์ตแล้วเพิ่นก็สิเอาเนื้อลาบน้ำ เนี่ย เบอร์
แถมนะครับ
แถม ก็ปาดได้แม่นคักแม่นเนี่ยเสียว
โอเคนะครับ เสียวแบบไป
เอออมแล้วละลายคือวานน่ะนะเอาให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นก่อน
ถุงละ100ถุงหนึ่ง200ถุงหนึ่ง
เป๊ะป่ะผม
เจ้าเอามาเดี๋ยวไปตัดสินให้
ปั๊บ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 
มื้อนี้ลาหลายเลยบ่ได้จัด
นี่มันติดมันนะไม่ใช่ว่าไม่ได้เอาออกมันแสบอยู่หมองนี่หมองมันนี่
นี่ละมองตัวเด็ดอ่ะ
ที่เด็ดมัน
ถือกับน้ำตาร่วง ครับ อันนั้นเครื่องโล่ของเสียเพิ่นครับ
บ่เป็นบักม่วงผมคือน้ำลายแตกเอา บ่เป็นบักสมบักเสียวเห็นแล้วคือน้ำลายแตกเอา
อย่าทำอย่างนั้นน่ากลัว200ครับ
เอามันคือมืดเลยนะเบิ่งกันได้ดีนะ มันย้อนเสียงบ่วะ
สะท้อนเสียงบ่
มันย้อนเสียงบ่ลองมาเบิ่งทางนี้กันดู ว่ามันกันเหรอ
เออกันนี้ท่ายกับท่ายให้หน้าตาดีๆนี่
เออ หน้าดำก็ปลาวุนจินนี่
ช่วงนี้ทั้งบ่เข้าสารบ่ไปดอกสารไข่ฟง สองนั้น200ถุงนี้100
เออ ปั๊บ
ครับ
เบา ก็มาแบบว่าขาดสายกันใช่ไหม ห้องหลานพิเศษยังไงได้พี่น้องเด้อ สิไปกินโชว์ใส่กระเป๋าแดกกันนะ เห็นเบาแดกกินไม่จะเสียบเลย
เขาจะว่าจะเอาคันแท้ขั้นไง
เออเอา
เขาตุ่มของเราเหรอดู
ปั๊บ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  ไม่ อย่าปากแห้ง
อันโลหนึ่งนะครับ
บ้านี่ที่มองมันสุดยอด
แต่ยังเอาเจ๊ยำ
ขายยัง นี่นะ
ตางแหงอย่างเดียว โอ้ย
เนื้อสดอะไรวะ เนี่ย โอ้มันนิ่มอีหลีว่ะ
โอ้ แสดงบอกแล้วมันจัดจานในยานนี่กันแค่หลังอ่ะ อย่าพูดเสียงดังไป
เพื่อนนะ เอาอีกแล้ว
อย่าปากแห้ง
เดี๋ยวหลายเอาพื้นน้ำนี่ เยอะอันปะ มาเจียม หันไข้หลังแล้วมัน
อันนี้ของเสียท็อปเด้อ เราจะไปจัด จานในยานนี่พลังหมดแรง
เอ้
ให้หลังนี่แกมมาเว้ยน่ากลัว
ย ยกขาไถหน้าเลยดิ
บอ คือลูกเหี่ยวดูเท้าสั่นว่าแกมว่าเป็นยังไงกินไข่หลังลูกเหี่ยวดูดูพนะ แม่นบัว
ยับขาขึ้นไถหน้าแล้วคือว่าที่เด็ดไถมาดิ อ๋อพวงเพียไหมถือพวงเพียขึ้นโชว์บาทนะ
อันนี้สร้างไอ้เสียท็อปเด้อ หืม
พวกนะ เพียไหม
ไม่ มันบ่แม่นลูกปืน
เพีย
M16 นี่พอสิผ่ามา
เพีย
นี่
เพียสดๆเลยเนี่ย
อันนี้ซองกี่ปะ
ไม่ผ่านการต้มเลยนะ
200 บาทไม่ลด
นี่นะ
อ๋ออันนี้ตังไปจ้ะ บ่จ้ะโอ้ย เอาออกให้ไหม เอา2 โล
ขายดีกันนะ
อันนี้3 โลครึ่ง
ท่านสั่งมาเราจัดให้
เอาหอมผักชีไป
สั่งครับพี่น้องสั่งอะไรบอก
อะไรของคุณพ่อสาม
จ่ายเงินหน่อยใจ
กะหอม ใส่เงินด้วยจ้ะ
เออเดี๋ยวจ่ายที่หลังย้อนหลังอะไรหรอก พอข่าวมันว่าซีเรียสบ้านมาท่านนี่คือพอข่าวขึ้นรอเด้หน้าขาวหน้าใสเด้
ว้ายตกมาปีนี้มีโปรแกรมเนี่ย ดูหน้ารูปโปรไฟล์
เพื่อน แทงอีก
โอ้ยทีมงานผมมีแต่ผู้หน้าตาดีๆแต่ว่าข้าเหลียกินแล้ว
เออ แม่นอยู่ดอก FC บักหลายไหม ท้ายรถกับบ่มีผู้เบิ่งทำท้ายพอข่างัวว่ะ คันมันไปยืนคู่กันกับพ่อใหญ่สิว่าเสียตัวอีเหรียญตัวอีลิงคัก
โอ้ยกี่ตัว
เออพ่อใหญ่กี่ตัว
โอ้ยไปปะทะกันดูอยู่
แต่
แต่ว่าเลี้ยวเห็นเราเรียนเลยอย่าเขาตัว
<laughs> เราก็ถามอยู่ไหม
บ่ไหวหรอกมันจะไปตกหลุมแล้ว
เราก็ถามอยู่เนี่ยว่าเสียตัวเหรียญหรือตัวอีหลีแล้วว่ะ
แล้วตัวใครงูให้ตัว
เออ
อันนั้น200ของเราเด้อ
เหี้ยไหม สวรรค์เลย
เสียอ้วนคือว่าเห็นหนาเดียวเดี๋ยวนี้แบบว่า
ลงไปอยู่เพชรแล้วสิไปเอาเมียทั้งพลอีหลีเหรอคิดว่า
อันนี้รวมไป รวมแล้วจ้ะ
40 บาท
ใส่อันนี้เพิ่ม สองอันนี้40อันนี้เท่าไหร่สัน
10 บาทได้ครับ
50
บอกเพิ่นได้เจียมเลยเดี๋ยวสิโอนให้
นี่ที่บอกคือคืนไปได้ว่าขาลาไปซื้องัวมาแต่เช้า
โอ้ไปซื้อสนามเด้
ไปหน้าเสือกันมื้อเช้า
เพิ่นเปิดอยู่หั่นเด้
เนี่ย ไปมัดมือเท่าคำเนี่ยงัวสองตัว
เดี๋ยวมื้อหลังคันมีคันว่างๆนี่สินัดเสียลุงไปสนามไปเบิ่งลีลากันซื้องัวจะบาทอยู่
โอ้ยแผ่วพราว
ไปหาพ่อใหญ่อันเจตัวเหรียญตัวไอ้ลีไหม
โอ้ยเดี๋ยวเจอกันเลย เดี๋ยวจานให้
พ่อใหญ่ยังก็ซื้อแล้วไหม ที่เขาไป ไปถ่ายลง YouTube หรอก
ไม่ยังหวะลืมซื้อแล้วพ่อใหญ่อันตัวดีๆไหมเรา
เออเราดังขึ้นยังดิฮะ
พ่อใหญ่เสง
เออเราดังขึ้นยังดิ
เออพ่อใหญ่เสงกี่ตัว
เดี๋ยวนี้เราหากินได้บ่เราไปบอกสูตรเขาเมื่อหรอ
เงินอยู่
เออ
ตัวนั่นตัวนี้เดี๋ยว
30,000 30,000กับ1,400 14,000แล้วว่ะ15,000มันก็เป็น55,000ไหม
มันก็นักแล้ว
บอกเราบอกคือยังมันหน่อย เออว่า40,000กับ15,000วะ
มานี่ลูกค้ากับเสียน
เออก็คือว่ามันหน่อยไปได้แท้มันเงิน55,000พุ่นเนาะ ที่คิดไปแล้วไหม
โอ้ลงไปนี่ท่านนี่ลงไป
ไป ลงแล้วเดี๋ยวไปสี เอามาขี่พร้อมกัน
อันนี้ครับ
ยังจอยบออันนี้มันเป็นอันนั้นมันเท่าน่ะผนังเต็มปะ
อันนี้เนื้อลาบบ่
ผู้ได้เขียวดีๆจัดตาบส่วงไปให้ซอยจูบงเนาะ
เอาโปรโมทนอกผมเนี่ย
เอากันนี่ล่ะ มือปาดคือกันนี่ล่ะ
โทษครับ คือพอข้านี่มันพอแห้งแล้วเหรอพอควบคุม
ความร้อนมันเหลือกิน
เว้ย ก็ไปหอดพุ่น
ยังซิดอ่ะ บ่ติดได้งอนในลุงในน้องหันเนาะ พวงไหม
ครับตลาดโลกเลยมั้งครับ
พุ่นน่ะ ปัดเฮาโทรมาไอ้ลุงคือบ่รับจักเที่ยว
ครับเดี๋ยวผมจัดไปไหนแล้วครับ
อ๋อมันยากปลาจีน
ไอ้ลุงมาเอานี่ใส่คอเราสิถ่ายรูปนี่เห็นคือพวงมาลัย เห็นคือพวงมาลัยอยู่บ้านนี่หอยคอเราสิถ่ายรูป
โอ้มันไม่ใช่ลูกM16นะนะ ที่จะกระชากแล้วรัวเลย
สอนเพียพี่น้องเอ้ย เนื้อสดๆจังสิมันแซ่บ อ่ะสิจ่ายเงินพอค่าแล้วครับ ก็ขอบคุณครับ
เขาไปสนาม มูน้องว่าลูกพี่ มาหาเบิ้งอยู่นี่เจ้าผู้ให้เบิ้งอยู่หน้าเจ้าคือรอเดี๋ยวนะ
เฮ้ยต้องให้เครดิตดิต้องให้เครดิตเลย
จัดไปเลย กาแฟพุละป๋อง
เขาเป็นเขาหยอกกินซื้อตี
แม่นว่ามันก็บอกด่าจริงจังเด้วะ
เออโอ้
โหคักพี่คักโอ้คักมานะมา
แสดงว่าเสียลุงอีก
มากาแฟพุละป๋องมานะโอ้ตายแล้ว
ดังคักอีหลีตัวนี้ในสนามเนี่ย
ไป สูสีแล้วเบ้ย
สูสีกับพญเสียงแล้ว
ก็พญเสียง
โอเคครับ มันโอนมาเลยมันลมเดี๋ยวเขาจะเอาไทยพาณิชย์โอน สี่โค้งกับมี เอาไอ้ลุงนี่ หางกันเขาซื้อนี่หางมันไปน้ำกันเลยติ
บ่มันมีชุดขาชุดหางนี่อันโค้งนี่ต่างหาก
ขาหางนี่เจ้าบาท
ขาหางนี่ส่งให้ขาประจำบนนี้ ก็ได้ว่าหรอก ที่เจ้าของโค้ง
ปืนหางง่วงไหม
ขาหาง250 บาท
250มันก็เป็นจะซื้อแล้วโกหางบักเงี้ยไปพุ่นไหม เบิ่งนะพุ่นน่ะ
ต้องหาแต่
มันซ้ำโตเลี้ยนไงพุ่นนี่นี่ พุ่นน่ะ
ติดมันเหลือ ผมเอาไปโลดของ
สุดยอดครับ
ติดมัน
เอาไอ้ลุงจะลืมปิดถัง ขอบคุณครับรถขวางหน้าบ้านเพื่อนละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ